โคตรแล้วนี่เจอ โอ้เราน่าจะกดย้ำๆนะ มาจะเกิดไอ้ชิงมาเกิด ฟองไข่อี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 ย้ำย้ำวันนี้สกีย้ำย้ำวันนี้สกีย้ำย้ำเรียนแล้วเดสเปนเนี่ย โอ้โหตอน วะ เฮ้ยโอ้ชิต อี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  โอเคเยี่ยมปิดโอ้ย ดับเบิลคิวเฮ้ยกำลังยิงปืนโอ้โดนยิง headshot เฮีย เฮ้ย โอ้ ไอ้ช่างมันไปครับ เฮ้ยยะ ครับโจมตีพร้อมกับใช้ skill ไปด้วย อย่าลืมมันนะครับลืมไม่ได้ครับ Hello how to do it ครับ มาวันนี้ก็มากับ Dead Space Chapter 10 แล้วนะครับ พูดสะเท่เชียวเฮ้ยพวกเราครับไป มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย
Everybody move!
ทำไมหลอดเลือดมันเท่วะเฮ้ยระเบิดล่วงล่วง เฮ้ยตัวอะไรครับ ใช่ไอในคมม็อบ นั่นหรือเปล่าครับ
How the hell did Danek's men find us? Come on! Come on! Run! Ali! Go!
เฮ้ยนั่นยาอะไรครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าจะได้ยิงคนแล้วนะครับ ให้มันรู้ไป โอ้โห ไม่ไหวครับ โต้ headshot ดิวะ รู้สึกว่าพวกนี้จะตายยากขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรเราฝึกมาดีครับเจอไอแมงมุมยักษ์นั่นแล้วก็เกินพอแล้วนะครับ หวังว่าเราจะไม่เจอมันอีกนะครับแต่มีคนบอกมาว่าเราต้องเจอแน่นอนนะครับ โอ้อึดว่ะ อึดเหรออึดเหรออึดเหรอ เฮ้ยระเบิดครับ เฮ้ย เต็มตูดครับ ให้มันรู้ดำรู้แดงครับ เฮ้ย ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย ให้มันรู้เลยครับ ให้มันรู้ให้มันรู้ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดี ของดีครับไปอึ๊บ โอเค โอเคมันบอกให้มาตรงนี้เราก็มาตรงนี้นะครับ เพื่อความมั่นใจ เฮ้ย เยี่ยมแล้ว
Where did they come from? They must have tailed us here.
โอเคตอนนี้เราอยู่ในนี้
That's impossible.
แล้วนะครับ
Not through shock space. Yeah? Well, they did. Ellie, can you make it to the warehouse?
เราอยู่ safe house แล้วนะครับเป็น Left 4 Dead นะครับ
Ellie!
นี่เป็น Left 4 Dead safe house นะครับ เอ้ยเข้าดิ รู้สึกว่าโหดขึ้นนะครับ ไม่มีแมงมุมใช่ไหมครับไอแมงมุมปัญญาอ่อนนั่นนะครับ
Colin, get you guys over here.
เฮ้ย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 
He's this way.
ให้มันรู้ไปให้มันรู้ให้มันรู้ อยากได้เลือดนะครับตอนนี้เลือดขาดแคลนนะครับ ดูแถบก่อนเราต้องการอะไรโอ้โหเลือดขาดแคลนจริงด้วย เอ้ย อ๊บ อะไรซันโตสวอตเอามันอ๋อสงสัยมันจะเจอพวกนั้นนะครับโอเคคลิปเราเหลือแค่33นัดโอเค กับไอที่ทำให้ช้าเหลืออีก3ครั้งนะครับอุ้ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห เฮ้ยกดแคปเราค้างไว้ทำไม headshot ดิวะ ให้มันรู้ไปครับ โอ้ยโดนโอ้โหมันใช้ลูกซองนี่หว่า มันลูกซองเราปืนนี้นะครับมันลูกซองเราปืนนี้นะครับ โอเคมันใช้ลูกซองเราต้องใช้ลูกซองครับมันใช้ลูกซองเราต้องลูกซองตาม ไม่ตายไม่ตาย พวกนี้ตายยากนะครับ โหได้เลือด อย่าล่วงอย่าล่วง เอ้ย วิ่งไปต่อ ศพศพอุ้ยอุ้ย ไหนครับอยู่ไหนครับ ไม่เห็นมีเลยนี่หว่า ระเบิดนี่หว่าระเบิด อุ้ย เฮ้ยยิงนิ้วอะ โหมือไม่น่าไปโดน ให้มันรู้ไปเลยให้มันรู้ไปเลย โอ้ยนั่นพวกในคอมม็อบนี่หว่า อึ๊บเอ้ย เยี่ยมครับ โอเค ใช้ปืนนี้นะถือปืนนี้เป็นที่แน่นอนครับ เปลี่ยนแม็กโอเค
Ellie, everyone all right?
เอลลี่เอลลี่รอก่อนนะเอล ลี่ครับตอน
We are anything but safe.
นี้รู้สึกว่ากอดเอล ลี่นินๆนะ
They're after Isaac, and we're getting caught in the crossfire.
ครับทำไมล่ะ ครับ พอดีไปอ่านประวัติ
The warehouse!
Dead Space มานะ ครับมันเป็นแฟนกับไอแซคนะแล้วอะไรต่อ
The signal tracking experiment should be inside.
วะ
You're not worth this much trouble, Mark.
แล้วก็ไอภาคนี้ไอเอลลี่ได้บอกเลิกไอแซคนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ดิ เยี่ยม เดี๋ยวขอไป craft ชุดก่อนนะครับ เราใส่ snowsuit ดีกว่า Snowsuit น่าจะเท่กว่านะครับเราก็ลอง snowsuit กันเลย อึ๊บอึ๊บ ขอไปแล้วนิด โอ้ ขอเติมพลังให้กับเติมขอเติมเฮ้ย ขอเติมเต็มความมั่นใจให้กับชีวิต โอเคครับ โอ้โหขาดอีก500ครับ ตอนนี้เราต้องการเลื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ แอร์เราไม่ต้องการครับ โอ้ armor armor เอ้ย เราใช้ EVA suit ดี เราใช้ EVA suit ดีกว่านะครับ รอแป๊บนึง อาจจะเรื่องมากหน่อยนะครับ ก็ทนไปครับ เอ้ย ขอเติม เต็มความสนุกให้กับชีวิตสักนิดหนึ่งนะ ฮึบ เติมเต็มความสนุกให้กับชีวิต อร่อย <laughs> อะไรอะ เป็นอะไรอะอยู่ดีเติมความสุขอยู่ดีอร่อยเฉยเลยครับชุดนี้มันคลาสสิกกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่คลาสสิก มันใหม่กว่า อัปเกรดลิก เยี่ยมไปเลยอะ เยี่ยมไปเบย โอเคค่ะดิก100ตอนนี้เราก็มีอะไรที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นจำได้ว่าเราได้ส่วนปืนมาใหม่อีกนิดหนึ่งนะครับ มันคือส่วนไหนวะ โอ้โห รู้แล้วครับรู้แล้วครับ โอ้โหอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้มีเกตอย่างนี้เกตเลยครับ อ๋อ โอเค งัดแงะงัดแงะงัดแงะนิดนิดงัดแงะนิดนิด มันงัดแงะง่ายยากจริงนะ นี่ครับ อ้าวไม่มีแล้วโอเค โอเคครับไป ไหนเรามาลองของใหม่กันนะครับ อุ้ยมันหมุนได้ด้วยเว้ยอุ้ย มันน่าจะเป็นแบบบูมแมลงนะครับ โลเกตเซฟด้วย เสียงย่านที่เสียงอะไรครับ เฮ้ยในคอมม็อบกับพวกนั้นนี่หว่า อุ้ยอุ้ยรู้สึกว่าเราจะโดนพวกอุ้ย พวกในคอมม็อบนี่หว่าครับ ในคอมม็อบเหรอฮะในคอมม็อบในคอมม็อบ อุ้ยมันมีต่อสู้ด้วยครับ สงสัยพวกนี้มันน่าจะขาดกันนะครับขาดใจกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยู่ไหนวะ เดี๋ยวรู้นะอยู่ไหน โอ้โห ใครวะ ให้มัน ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครครับ ให้มันรู้เลยให้มันรู้ อุ้ย ให้มันรู้ซะบ้างเฮ้ยพวกนี้มันกลายพันธุ์นี่หว่าครับ กลายพันธุ์เหรอ ให้มันรู้ซะบ้างไม่อยากกลายพันธุ์แถวนี้ มาเจอไอ้แสกค้างมันจะหนาวรู้เอาไว้รู้ไว้ หนาวแน่หนาวตูดนะครับ เอา33เปลี่ยนเลย โอเคปะ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันไม่ตายง่ายๆหรอครับไอเนี่ย เอาปืนกระแทกให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย ของไม่มีเลยครับเฮ้ยเฮ้ย โอเคเยี่ยมตอนนี้ช่วงขาดแคลนนะครับเนื่องจากเจอไอ้บอสปัญญาอ่อนนะครับ เฮ้ย มีกล่องอะไรแถวนี้ไหม อุ้ย หาแต่กล่องเว้ย ช่วงนี้อับจน โอเคเยี่ยม เฮ้ย ถือว่าดีพอสมควร มีอะไรให้เก็บครับรีบรีบโผล่มาให้ผมตอนนี้เลยครับ ไม่น่าจะมีแล้วเราก็ไปนะครับ เฮ้ย อุ้ยตกใจ แบบเมื่อกี้มือสั่นเลยครับ โอ้โห ไอ้มดไอ้แมงมุมยักษ์ที่เราสู้กับมันนี่หว่า ทำไมมาตายอยู่นี่วะ ใครฆ่าวะทำไมเราฆ่าเรายังไม่ได้เลยครับ
Children of all, the Marker has a plan for all of you. When the time comes,
เหยียบให้มันรู้ดำรู้แดง
but for that
รู้แดงรู้ดำครับไป
Isaac Clarke must die.
ไอ้แสกมันปัญญาอ่อนมาวะโดนระเบิดตกมาคนเดียวแล้วคนอื่นไม่เคยตกด้วยนะครับ คนอื่นแบบยังไงเขาเรียกว่าโชคดี โอเคอย่างเราคือโชคร้ายร้ายสุดๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหตรงนี้ก็ระเบิด โอ้ก้มก้ม ยิงยิงยิง อยู่ไหนครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโผล่มาอย่าโผล่ บอกว่าอย่าโผล่ ให้มันรู้ดำรู้แดง เฉือนตัวไปนิดนะครับ เยี่ยม ระเบิดอย่าเพิ่งระเบิด เฮ้ยรอแป๊บนึงนี้ อย่ารีบอย่ารีบบอกว่าอย่ารีบ โอ้ย มีคนรีบนะแถวนี้มีคนรีบ มีคนรีบ บอกว่าอย่าพึ่งเยี่ยม เรื่องยิงปืนนี่ไม่พลาดหรอกครับแต่เรื่องยิงไอโอ้โหฆ่าตายเนี่ย เรื่องยิงปืนนี่ไม่พลาดนะครับเรื่องยิงคนน่ะ แต่ถ้ายิงไอไมโครมอบนี่ รู้สึกว่าน่าจะแย่นะครับ โอ้ ของดี เกือบมองไม่เห็นเกือบมองไม่เห็น ปะ โอ้ เดี๋ยวไปครับ เอาของแป๊บหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลสิริมงคล ไป แถวนี้มีไหมครับมีกล่องหนึ่ง จริงๆด้วยจริงๆด้วย เอ้ย waiting เงี้ยเหรอ เยี่ยม โอ้โห ตายหรือยังครับ เฮ้ย ไอเหี้ยปัญญาอ่อนนี่หว่า เอ้ยอย่าพึ่งดิวะ ไอเห็ดปัญญาอ่อน โอ้โหโอ้โหมันเกิดกันเต็มเลยนะครับเกิดกันเต็ม จุงเบอร์ เฮ้ยโอ้โหมันอึดกว่าที่คิดไว้นะครับ โอ้ย โอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอ้โห ตกอะไรตอนนี้ครับ อะไรมันมีอะไรใหม่ มันมีอะไรใหม่ frame rate เลยตกครับ มันมีอะไรใหม่ฮะ โอ้ยโอ้โหเห็บนี่ ทำ frame rate ตกครับ ให้มันรุด โอเค พวกนี้น่าจะไม่ตื่นแล้วนะครับ โอเคไป แม่ ยากนะครับ ไป โหทางหิมะอีกแล้วครับ ผมหลอนมั้งแต่เจอไอแมงมุมคาวนานับที่เจอที่อยู่ โห Necromorph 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 โอ้โหมันไกลละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลุกอย่าลุก โอ้ยแบตหมดแบตหมดเติมแบตเติมแบต เฮ้ยมันใครที่ไหนวะครับ เอ้ยอย่า เอ้ยไอเฮียอย่าเกาะอย่าเกาะบอกว่าอย่าพึ่งบอกอย่าพึ่ง เฮ้ยเรามาช่วยเป็นพันธมิตรกันดีกว่าไหม เราเป็นพันธมิตรกันดีกว่านะนาย บอกว่าพันธมิตรบอกว่าพันธมิตร บอกว่า นึกว่าเราจะได้พากเกมด้วยเอ้ยพากหนังด้วยกันแล้วนะครับเป็นพันธมิตรด้วยกันนะ ได้ยินเสียงเหมือนไออะไรนะไอ Necromorph Necromorph ไอม็อบถูพื้นนะครับเฮ้ย อย่าดิ้นดิวะ บอกว่าอย่าดิ้นครับ โอ้โหไม่มีหัวซะด้วยไม่มีหัวซะด้วย ไม่ยอมโดนหรอแค่เนี้ย โอ้โห กระดูกมันไม่แตกครับโอ้โห โอ้รู้สึกกระสุนหมดนะครับ เราใช้นี้ก็ได้ เฮ้ย ตายดิวะ เอ้ยมันยิงยากครับ โอเคเนื่องจากกระสุนปืนนี้เอ้ยยังไม่หมดนี่หว่า เฮ้ย แล้วเกือบพูดไปว่ามัน ได้ยินเสียงนะครับเหมือนพวกไมโครมอฟอีกแล้วนะครับ ทำไมล็อก อะไรครับต้องการซิมการ์ดเหรอครับ ไม่ใช่เบรก เฮ้ยหาของอีกแล้วเหรอครับ คราวนี้หากันยาวนานอ๋อนี่ไง โอเค อันนี้จำได้ครับต้องทำไงจำได้ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งตายคันนี้แหละ กระทืบด้วยกระทืบด้วย เฮ้ยไว้ใจไม่ได้ครับ แม่นึกว่าตายกันหมดแล้วที่แท้ยังนะครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมรู้สึกว่าคราวนี้มัน น่าจะยากนะครับ เยี่ยม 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 โอเค Open เติมเลือดให้มันอิ่มใจ โห Calling Platform โหโอเค มาถึง Calling Platform นะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรก็เอาไว้เจอ part หน้ากันเฮ้ยโอ้โห ห้ามพลาดห้ามพลาด โอเคงั้นบ๊ายบายลาจากแค่นี้ครับโอเคเยี่ยม baby
Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm so young to die, come on and turn me on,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  turn me on. Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm too young to die, come on and turn me on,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  turn me on.